ส้มเนี่ยไม่ว่าจะพูดอะไรไปบอกว่าอยากจะไปจับมือกับเขาครับสีน้ำเงินเขาเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทั้งสภานะครับเพื่อบอกชัดว่าเขาไม่คุยกับคุณก๊กแดงกับก๊กน้ำเงินนะครับจริงๆก็คือนักการเมืองที่มีความเติบโตมาจากที่เดียวกันมาก่อนและด้วยรากของความเป็นนักการเมืองอาชีพหรือเรียกว่านักเลือกตั้งเนี่ยเขาคุยกันง่ายกว่าเมื่อไปเทียบกับก๊กสีส้มนะครับผมนะความเป็นนักเลือกตั้งอาชีพการทำงานในพื้นที่เนี่ยนะครับผมแน่นอนผมเลยมองว่าสีน้ำเงินเนี่ยมีประสิทธิภาพมากกว่าด้วยซ้ำสีแดงหลายหลายครั้งเนี่ยเวลาระดมเรื่องคะแนนเสียงหรือเรื่องสวเนี่ยดูเหมือนจะขึ้นสนิมไม่ได้เก่งรวดเร็วฉับไวเหมือนสมัยไทยรักไทยและผู้นำทางจิตวิญญาณก็ก็มาในจุดที่ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนพรรคแบบสมัยไทยรักไทยได้แล้ว
อืม อืม เอ่อ การเมืองไทย ต่อจากนี้เนี่ย ในมุมของอาจารย์เนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ ภายใต้ เอ่อ วุฒิสภาชุดใหม่ชุดนี้
ครับผมก็ในตัววุฒิสภาชุดใหม่นะครับอันดับแรกเลยเราเราอาจจะต้องคุยกันเรื่องที่มานิดนึงนะครับคุยกันมาเยอะแล้วแหละแต่ขอพูดนิดนึงว่า ที่มามีปัญหา นะครับผมและเจตนารมณ์ของคนที่เขียนที่มาอย่างเงี้ย ต้องการให้คนได้คนอิสระเป็นกลางและเชี่ยวชาญในอาชีพนั้นใช่ไหมครับและไม่เป็นไม่เป็นนักการเมือง ผมผมก็ต้องพูดอีกครั้งว่าคนมาเล่นการเมืองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสสหรือสวเนี่ยเขาเป็นพวกนักการเมืองทั้งนั้นครับแม้กระทั่งคนที่ตั้งโดยคสชสองร้อยห้าสิบคนก็ต้องบอกว่านี่ก็คือนักการเมืองทั้งนั้นเวลาจะโหวตเขาก็ล็อบบี้เหมือนกันว่าจะผ่านกฎหมายตัวนี้ไหมจะให้คนนี้เป็นองค์กรอิสระไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เราได้บทเรียนแล้วครับว่ากติกาที่ออกมาซับซ้อนขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ย นะครับมันไม่มีใครที่เป็นอิสระซะทีเดียวหรอกครับ คนทุกคนก็มีฝักใฝ่ทางการเมืองมีจุดยืนทางการเมืองหรือมีพรรคพวก ทางการเมืองและอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราสกัดคนกลุ่มนี้ไม่ได้เนี่ยอาจจะต้องมาทบทวนกันใหม่ว่า ถ้าคนกลุ่มนี้จะต้องมาเล่นการเมืองเราจะทำยังไงให้คนกลุ่มนี้ยึดโยงกับประชาชนมากที่สุด ไม่ใช่ว่าต้องจ่ายเงิน สองพันห้าร้อย และสุดท้ายคนไปเลือกกันเองอยู่แค่ สี่หมื่น กว่าคนเนี่ยนะครับ เนอะตรงตรงนี้คือเรื่องแรกที่เราต้องตั้งหลักก่อน ประเด็นต่อมาคือสวที่เข้าไปเนี่ยนะครับผมแน่นอนว่าคงจะไม่มีปัญหาอะไรแล้ว
อืม
นะครับผมทางกกตเนี่ยก็ก็มีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญมาเป็นมาเป็นที่พิงหลังไว้แล้วว่าระบบก็สามารถเลือกได้ตามปกตินะครับเพราะฉะนั้นก็คงรับรองได้ใครมีปัญหาในเรื่องวุฒิหรือเรื่องคุณสมบัติก็สอยรายบุคคลไปนะครับเราก็จะเห็นสวที่เปิดสภามาแล้วมีสวนะครับมันเลยเกิดโจทย์สามโจทย์ด้วยกันของสวชุดใหม่นะครับที่จะส่งผลต่อประเทศเราอย่างมาก นะครับโจทย์แรกแก้รัฐธรรมนูญนี่คือเรื่องหลักเลยครับว่าการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเราต้องใช้เสียงสวหนึ่งในสาม นะครับผมและไอ้เสียงสวหนึ่งในสามเนี่ยแหละเราจะไปหาจากไหน นะครับผมซึ่งถ้าเราดูกระแสจากสวที่เป็นผลลัพธ์ได้แล้วเนี่ย นะครับหลายคนก็จะบอกว่าโอ๊ยมันไปอยู่กับพรรคการเมืองบางพรรคนะครับได้คนมาร้อยกว่าคนสวอิสระ แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบสามสิบ คน เออ ผมก็เลยมองว่า มันไม่มีใครอิสระในสองร้อยคนนั้นหรอกครับ นะทุกคนก็อยู่ภายใต้ชุดอุดมการณ์ที่ เชื่อมโยงกับพรรคการเมืองกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูจากภาพทั้งหมดจากสวโครงสร้างของสวทั้งหมดนะครับผมเห็นว่าการแก้รัฐธรรมนูญไม่น่าจะเป็นปัญหา ไม่น่าจะเป็นปัญหาเพราะอยู่ในกลุ่มที่ต้องการแก้รัฐธรรมนูญทั้งสิ้น
อืม แต่อาจจะไม่ใช่การยกร่างทั้งฉบับ
นะครับผมไม่ว่าจะกลุ่มอิสระหรือ ครับ
แต่อาจจะไม่ใช่การยกร่างทั้งฉบับใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับอาจจะไม่ใช่ยกร่างทั้งฉบับอาจจะแก้แบบนักการเมืองชอบก็คือแก้แต่ระบบเลือกตั้ง
อืม
อาจจะยกเลิกบัญชีรายชื่อเพราะว่ากลุ่มนี้ชอบแบบเขตอะไรประมาณนี้แล้วแต่แต่อันนั้นเราก็บอกอันนั้นเรื่องจริงเรื่องไม่จริงว่ากันไปแต่ว่าการที่จะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีแก้แน่ๆอันนี้คือสิ่งสำคัญ นะครับผมมันมีแก้แน่ๆนะครับจะแก้ทั้งเล่มใช่ทั้งแต่ถ้าถ้าผมดูกระแสมันต้องแก้แบบยกใหม่นะครับเพราะถ้าเปิดแก้แค่รายมาตราเนี่ย การเลือกตั้งแบบสวแบบนี้ก็ยังอยู่ นะครับผมซึ่งก็ผมผมในโดยส่วนตัวผมก็คิดว่าไม่ควรมีแล้ว นะฮะระบบแบบนี้เนี่ยสวควรจะมีแต่เป็นระบบแบบอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสของสังคมมันมาว่าเราต้องยกยกร่างใหม่ ทั้งหมด นะครับผมภาพภาพตรงเรื่องรัฐธรรมนูญผมเลยมองเห็นว่า มันมันเราได้แก้แน่ๆนะครับเพราะว่าพรบประชามติก็เดินไปแล้วยกเลิกเงื่อนไขแบบพวกเสียงข้างมากสองชั้นอะไรพวกนี้ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ปัญหามันอาจจะตามมาก็คือประเด็นในการแก้ไขเนี่ยจะมีพรรคการเมืองบางพรรคที่เสียงดังมากขึ้น นะครับผมเพราะเราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยใครกำหนดกติกามันกำหนดผลลัพธ์นะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะจากการเลือกตั้งหรือจากการตรวจสอบขององค์กรอิสระต่างๆนะครับผมตรงนี้สำคัญมากเราได้แก้แน่ๆแต่มันอาจจะทิศทางในการแก้อาจจะไปอยู่กับกลุ่มการเมืองใดกลุ่มการเมืองหนึ่งที่อาจจะเสียงดังมากขึ้นหลังจากผลของสวนะครับผม ประเด็นที่สองครับประเด็นที่สองก็คือ
ครับ
ความเข้มแข็งของรัฐบาล แน่นอนครับว่าถ้าเราพูดถึงสวเนี่ยหลายคนก็จะพูดสวสีน้ำเงินอะไรพวกนี้นะครับ
ครับผม
แต่ ผมมองว่า ในภาพของรัฐบาลที่ดำรงอยู่หลายคนจะวิเคราะห์ไปว่าโอ้ยรัฐบาลจะอยู่ไม่ได้พรรคร่วมจะเสียงดังจะมาเป็นนายกแทนเนี่ยผมมองว่าเราคิดกันไปไกลเกินไป นะครับผมกลุ่มนักการเมืองเนี่ยไม่มีใครอยากเลือกตั้งใหม่และไม่มีใครต้องการเสถียรภาพ ไม่มีใครต้องการไม่มีเสถียรภาพทุกคนต้องการเสถียรภาพให้การเมืองมันดำรงอยู่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยในครม.เนี่ยเราจะพบการต่อรองแบบใหม่ ที่
อืม
กลุ่มสีน้ำเงินอาจจะมีอิทธิพลมากขึ้น นะครับผมกลุ่มสีแดงอาจจะต้องเขาเรียกว่า สงบเสงี่ยมมากหน่อยนะครับจากก่อนหน้านี้จะไปเสียงดังบอกว่าจะยกเลิกเรื่องกัญชงกัญชาอะไรก็ต้องทำเป็นปิดตาข้างหนึ่งไปแล้วตอนนี้ นะครับผมเพราะว่าเขามีเสียงที่สามารถ ในระดับหนึ่งที่สามารถที่จะดีเลย์กฎหมายของรัฐบาลได้นะครับ
อืม
เพราะว่าสวแม้ว่าจะล้มกฎหมายทั้งหมดไม่ได้เนี่ยแต่เขาดึงดึงระยะเวลากฎหมายได้ให้กฎหมายมันออกไปช้าขึ้น ตรงนี้เนี่ยแหละก็ ก็ต้องยอมรับว่าในการทำงานของรัฐบาลก็อาจจะอึดอัดมากขึ้นแต่จะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างใหญ่ของรัฐบาลในช่วงนี้นะครับเพราะว่านี่คือโครงสร้างที่กลุ่มนักการเมืองในฝั่งพรรคร่วมรัฐบาลและกลุ่มอำนาจนำในประเทศเราเนี่ย
อืม อืม
ค่อนข้างเห็นว่า อยู่แบบนี้ดีกว่าแม้ว่าจะอยู่ด้วยกันแบบอึดอัดหน่อยก็ตาม นะครับผมนี่คือประเด็นที่สองก็คือเรื่องรัฐบาล
ครับ
นะครับที่เป็นผลจากสวและประเด็นสุดท้ายครับประเด็นที่สามก็คือเรื่องเกี่ยวกับองค์กรอิสระที่ยังเหลืออยู่ยังมีอีกหลายองค์กรที่จะต้องถูกแต่งตั้งโดยสวนะครับผมเพราะเวลาจะเลือกองค์กรอิสระเนี่ยต้องใช้ทั้งสวใช้ทั้งผู้นำฝ่ายค้านเข้าไปเลือกเนี่ยประเด็นตรงนี้ก็ ก็น่าสนใจว่าเมื่อสวถูกตั้งคำถามในเรื่องความชอบธรรมว่า เอ๊ะเป็นกลุ่มก้อนการเมืองหรือเปล่า คำถามคือคนที่เป็นสวถูกตั้งคำถามว่าเป็นกลุ่มก้อนการเมืองเขาจะเลือกคนที่เป็นอิสระมาเป็นองค์กรอิสระไหมฮะ ไม่นะครับเขาก็ต้องเลือกคนที่เป็นกลุ่มก้อนการเมืองมาอยู่กับองค์กรอิสระแน่นอนครับว่าเขาอาจจะไม่เอาคนที่เป็นแบบเป็นนักการเมืองแท้ๆมาอยู่ในองค์กรอิสระแต่เขาก็ต้องเอาคนที่มีความเชี่ยวชาญที่กลุ่มการเมืองนั้นดูแลกันอยู่เนี่ย
ครับ
มาลงแข่งนะครับผมหรือใครถ้าอยากเป็นก็ต้องก็ต้องมา ภาษาแบบง่ายๆคือต้องมาล็อบบี้กับกลุ่มนี้ นะครับผมนะเพราะฉะนั้นองค์กรอิสระที่เราได้จากสวชุดนี้ก็อย่าคาดหวังว่าจะจะดีกว่า
อืม
สมัยสนชหรือสวที่แต่งตั้งจากคสชก็ตามนะฮะ
ครับ
ก็คงออกมาในภาพเดิมว่าองค์กรอิสระก็ยังต้องพึ่งพิงกลุ่มการเมืองแต่อาจจะพึ่งพิงอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะไม่ไม่ต้องเดินเข้าป่าแล้วก็ได้นะครับอาจจะต้องมาเดินเดินอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมก็ว่ากันไป แต่นี่ก็คือระบบที่เราวางเอาไว้ให้ให้เลือกกันเองไงฮะมันก็ได้คนที่เป็นคนกันเองพรรคพวกกันเองล็อบบี้กันเองทั้งสวและองค์กรอิสระ ทั้งหมดทั้งมวลเราจะโทษใครเราโทษเราโทษสวไม่ได้นะฮะในในวันนี้ต้องต้องสำคัญมากเลยเราโทษสวที่แบบหลายคนจะไปบูลลี่เขาไปบอกว่าจบปเจ็ดมาบ้างไปเป็นวิทยุชุมชนบ้างแล้วไงครับเขามาถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนแต่ใครที่ซื้อวุฒิมาหรือพวกแบบคุณสมบัติไม่ครบเคยเป็นนักการเมืองมาก่อนก็ต้องสอยเรียงตัวนะฮะแต่ถ้าทุกคนคุณสมบัติผ่านแม้ว่าเขาไม่จบปตรีแม้ว่าเขาจะเป็นชาวบ้านแม้ว่าเขาจะเป็นกลุ่มการเมืองเขาเป็นสวโดยชอบนะ
ครับ ครับ
เขาไม่ผิดเลยด้วยซ้ำคนที่ผิดคือคนไหนคนที่ไปสนับสนุนรัฐธรรมนูญหกสิบ
อืม
เราไปทำประชามติให้ได้ระบบแบบนี้กันมาเอง
อืม
นะครับผมก็ต้องยอมรับผลลัพธ์นะครับผมทุกวันนี้ผม
อืม
<laughs> ผมพูดแล้วก็ยังยังมีอารมณ์อยู่นะครับเพราะว่าในวันที่ทำประชามติหกสิบเนี่ยผมสารภาพตามตรงผมกดไม่รับ
อืม
แล้วผมคิดว่า คนไทยจะคิดเหมือนผมพอกลับบ้านมาดูผล Exit Poll คนไทยรับไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ตกใจเลยว่ามันมีปัญหาตามมาแน่แล้วก็เป็นปัญหาแบบที่เราเห็นในวันนี้เนี่ยนะครับผมนะว่าที่มาของสวมีปัญหาที่มาขององค์กรอิสระก็จะถูกตั้งคำถามไปด้วยและพอองค์กรอิสระจะมาตรวจสอบอย่างเรื่องเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งหรือมาวินิจฉัยประเด็นสำคัญทางการเมืองเนี่ย คนก็จะไม่รับไม่ไม่มององค์กรนั้นว่าอิสระอีกแล้วก็แสดงว่าโอ๊ยนี่มันเล่นพรรคเล่นพวกกันเหมือนเดิมบางพรรคการเมืองมีคดียุบพรรคค้างอยู่ก็ค้างอยู่ตรงนั้นเนี่ยไม่ได้ไปไหนสักทีเนี่ยตรงนี้ก็ คนก็จะตั้งคำถามมากขึ้นทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นผลมาจากระบบเลือกกันเองเพราะฉะนั้นทางออกจากสามประเด็นที่เราโยงมาจากจากการเลือกสวเนี่ยนะครับ ทางออกที่ดีที่สุดคือสวชุดนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะได้รับคำชมหรือคำตำหนิก็ตามเนี่ย ทางเข้าคุณไม่ชอบธรรมแล้ว
อืม
แต่ระยะเวลาการทำงานของคุณเนี่ยความชอบธรรมมันถูกสร้างได้จาก performance หรือการทำงานเพราะฉะนั้นสวชุดนี้เนี่ยถ้าคุณโหวตได้ถูกใจประชาชน อย่างโหวตแก้รัฐธรรมนูญโหวตเลือกองค์กรอิสระที่ดูเป็นคนที่เหมาะสมหน่อยไม่ใช่กลุ่มการเมืองเนี่ย
อืม
สุดท้ายคนเขาก็จะชื่นชมพวกคุณนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็จริงๆก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับสวชุดนี้ด้วยว่า
อืม อืม อืม
โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะไม่เป็นไรใช้ผลงานใช้ performance พิสูจน์ว่าเราทำงานแบบสวที่มีคุณภาพได้นะครับ
อืม อืมอาจารย์ดูยังมีความหวังอยู่นะกับกับสวชุดนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยเหมือน
ครับผม หลายคนที่เรารู้จักเป็นการส่วนตัวเนี่ยเรามั่นใจว่า
คนอื่น อืม
เอ่อคนคนนั้นเนี่ยไม่เขาเรียกว่า ไม่ได้ฝักใฝ่การเมืองและพูดและแน่นอนอาจจะอยู่ใน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่อิสระนะครับแต่ต่อให้เป็นคนที่ฝักใฝ่การเมืองหรือว่ายังเป็นพวกกลุ่มคนกลุ่มไหนก็แล้วแต่เนี่ย ท้ายที่สุดแล้วเขา การผลงานที่เขาทำเนี่ย นะครับเขาเห็นปัญหาเหมือนกับคนไทยในปัจจุบันเนี่ยแหละครับว่ารัฐธรรมนูญต้องแก้ นะครับผมและถ้าเผื่อมีกลุ่มก้อนของสวไป ขัดขวางการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
สุดท้ายคนก็จะวิจารณ์สวแบบที่วิจารณ์สวสองร้อยห้าสิบคนนะครับ เราเห็นสวสองร้อยห้าสิบคนวัน ครบวาระที่เขาถ่ายรูปกันไหมครับ คนคนปรบมือชมอาจจะดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับคนดูเหมือนคนจะดีใจว่า
ดีใจ
ครบวาระไปแล้วสักทีอย่างเงี้ยนะครับผมเราก็สวกลุ่มนี้ก็คงน่าจะได้เรียนรู้ว่าไม่ควรจะประพฤติ
อืม
หรือทำงานในลักษณะเป็นตรายางให้กับกลุ่มการเมือง นะครับผมอย่างน้อยที่สุดก็ พอจะเป็นปากเป็นเสียงตรวจสอบรัฐบาลตรวจสอบกฎหมายแล้วก็ช่วยกันแก้รัฐธรรมนูญให้มันสมเหตุสมผลมากขึ้นตรงนั้นเนี่ยแหละครับสุดท้ายสวก็ก็จะยังเป็นระบบที่คนไทยคิดว่ายังจำเป็นอยู่นะครับผมยังเป็นระบบที่ดีที่สุดสภาคู่เนี่ยเหมาะสมสำหรับการไทยนะครับ
อืม อืม ครับครับอาจารย์มีมุมวิเคราะห์ว่าการ เลือกสวผลการเลือกสวที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นมันสะท้อนความพ่ายแพ้ของสายสีแดงกับสายสีส้มเนี่ยอาจารย์มองยังไงครับ
อืมก็เป็นการวิเคราะห์ที่ถูกนะครับผมจริงๆสีแดงกับสีส้มจริงๆก็ระดับท้องถิ่นก็มีปัญหาทั้งคู่นะครับถ้าเราเอาสองเรื่องมารวมกันนะการเมืองท้องถิ่นก็มีปัญหาสวก็มีปัญหานะครับอย่างสายสีแดงเนี่ยเลือกสวคุณคุณเป็นไปได้ไงครับว่าเอาคนระดับรองนายกตกระดับจังหวัด
อืม
แต่คนระดับอดีตนายกได้โหวตแค่เก้าเสียง
อืม
นะครับผมเทียบกับเขาเรียกว่าคนอื่นที่เป็นชาวบ้านธรรมดาเขาได้ สี่สิบห้าสิบ เสียงกันเนี่ย ตรงนี้แสดงว่ากระบวนการในการจัดตั้งเนี่ยคุณมีปัญหาแล้ว แม้
อืม
จะมาบอกไม่ได้นะครับว่าพรรคเราไม่จัดตั้งพรรคเรา เขาเรียกว่าให้อิสระเสรีในทางการเมืองเนี่ยมันต้องจัดตั้งขับเคลื่อนกันทั้งนั้น แต่คุณทำได้ไม่มีประสิทธิภาพเมื่อเทียบเท่ากับอีกสีหนึ่ง นะครับผมอันนี้คือสิ่งที่ต้องพูดถึงสีแดงเลยนะครับว่าสวคุณทำได้อย่างไม่เป็นระบบ
อืม
นะครับผมเมื่อคุณทำได้อย่างไม่เป็นระบบคนที่เข้าไปจากฝั่งคุณก็มีไม่เยอะ นะครับผมมันเลยไปตกอยู่กับคนอีกกลุ่มหนึ่งหรือกลุ่มใหญ่ๆที่เราเรียกว่าสีน้ำเงินมากกว่า
อือๆ
ที่เขามีระบบมากกว่าเนี่ยในการโหวตเนี่ยก็
อืม
ก็เข้าใจได้นะครับผมเข้าใจได้นะครับอย่างสีน้ำเงินเวลาเขาโหวตเนี่ยเขาจัดเป็นกลุ่มจัดเป็น
อืม
tier list เลยนะครับว่า หนึ่งถึงสี่ อันดับแรกเนี่ยเขารับประกันว่ากลุ่มนี้ต้องเข้าให้ได้เราจะเห็น curve มันจะเป็น S curve นะครับไอ้กลุ่มตัวสี่คนแรกที่เป็นระดับที่สูงเนี่ยที่ได้คะแนนต่างจากสี่คนสุดท้ายเนี่ย
อืม
มันคือกลุ่มคนที่เขารับประกันว่าจะเอาเข้าเขาไม่ปล่อยให้แบบเสียงโหวตว่าเลือกทั้งสิบคนไปเลยไม่ใช่นะครับเขามีกลุ่มที่เป็นกลุ่มเป้าหมายอยู่ว่าเอากลุ่มนี้เข้าเขาก็เลยได้แค่
มาก อืม อืม อืม
ไม่ได้ยึดทั้งหมดทั้งสภาแต่ได้ไปคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นคนกลุ่มใหญ่ๆนะครับผมตัวเลขบางคนพูดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบก็ ว่ากลุ่มนี้มีถึงหนึ่งร้อยยี่สิบก็อาจจะต้องตั้งคำถามกันไปนะครับว่าจริงเท็จแค่ไหนนะครับ
อืม อืม
ในขณะที่อีกกลุ่มนึงเราจะเรียกว่ากลุ่มอิสระก็ตามเนี่ยมันผมก็ผมก็ไม่เข้าใจคำว่าอิสระเหมือนกันนะครับผมนะเพราะว่าคุณก็ทุกคนก็มีอุดมการณ์ทุกคนก็มีจุดยืนทางการเมืองเหมือนกันนะครับไม่มีใครอิสระ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกปัญหาคือกลุ่มนี้เวลาจะระดมเนี่ยเราจะเวลาจะล็อบบี้เขาดูโปร่งใสมากกว่ากลุ่มอื่นใช่ไหมเขาจัดในโรงแรมมีไลฟ์สดมีถ่ายรูปเซลฟี่กันเวลาจัดโถว่าจะเลือกใครอันดับหนึ่งอันดับสองจริงๆก็วิธีการคล้ายๆกับสีน้ำเงินนะฮะ นะครับผมก็คือควรจะต้องเลือกใครก่อนและใครเป็นคนโหวตอย่างเดียวแล้วเขาจัด
อืม
tier มาเลยว่าใครคือ tier หนึ่งถึง tier สิบนะครับคุณต้องเลือกคนนี้ก่อนในกลุ่มนี้ซึ่งก็ทำให้หลายคนไม่พอใจเพราะว่าวันแรกของสายสีส้มที่คุณรณรงค์เขามาเนี่ยคุณให้เขามาป่วนระบบ
อืม อืม
ไม่ได้ให้มาคุยกันแบบนี้
อืม
แต่สุดท้ายพอวันใกล้ๆคุณให้เขามาบังคับให้เขาเลือกเฉพาะคนนี้เนี่ย
อืม
ด้วยด้วยอัตราของแต่ละคนที่เป็นสายสีส้มเนี่ยและความเป็นอิสระ นะครับผมที่เป็นอิสระจริงๆเนี่ยเขาไม่จำเป็นจะต้องผูกพันกับ tier หรือสิบลำดับที่เขาตั้งไว้ในทุกกลุ่มในยี่สิบกลุ่ม สุดท้ายทุกคนก็ โหวตอิสระก็คือโหวตตัวเองกันไปนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มที่เราเรียกว่าอิสระจริงๆที่ยอมเสียสละเสียงตัวเองจริงๆเนี่ยก็จะอยู่ในฝั่งที่เป็น S curve ส่วนท้ายก็คือแปด เก้า สิบเราก็จะพบว่าในทุกกลุ่มเนี่ยไอ้คนที่ได้แปด เก้า สิบเนี่ยคือคนที่ดูเหมือนจะเชี่ยวชาญจริงๆของกลุ่มอาชีพนั้น นะครับผมเนี่ยก็
อืม
ก็ก็เป็นประเด็นที่เขาเรียกว่าน่าสนใจเหมือนกันว่าเออ เราจะมองรูปแบบนี้ยังไงว่าการจัดตั้งถ้าจะเอาแบบมีประสิทธิภาพแบบสีน้ำเงินเนี่ย
อืม
มันจะดีส่งผลที่ดีต่อการเมืองไทยไหมหรือถ้าจะปล่อยให้อิสระไปเลยแบบสีส้มซึ่งก็จัดตั้งเหมือนกัน นะครับผมแค่ปล่อยฟรีในช่วงท้ายเนี่ย มันจะดีต่อประชาธิปไตยหรือเปล่าซึ่งผมว่าทั้งสองสองรูปแบบเนี่ยไม่ดีทั้งคู่และมีปัญหาทั้งคู่นะครับเพราะว่าปัญหาจริงๆมันไม่ใช่คนโหวตวันนั้นหรือการล็อบบี้วันนั้นปัญหามันมาตั้งแต่ต้นทางคือโครงสร้างกติกาแล้วเพราะฉะนั้นก็ได้มาเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแหละครับผมใช้ผลงานเป็นตัวพิสูจน์เอานะครับผมว่าจะสามารถเป็นสวที่ดีได้วันนี้แก้อะไรไม่ได้แล้วคนจะต้องวิพากษ์วิจารณ์จะตำหนิคุณคุณก็ต้องก้มหน้ายอมรับไปในฐานะตัวแทนกลุ่มอาชีพนั้นๆนะครับผมนะแล้วก็ใช้ผลงานพิสูจน์เอา
อืม อืม น่าสนใจ อืม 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 อืมเอ๊ะแสดงว่าอ่ะ มันมีมุมวิเคราะห์ที่มองว่าเอ่อผลการเลือกสวที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นชัยชนะของถ้าเป็นมิตรในมองในมิติอุดมการณ์การเมืองเนี่ยอาจารย์ก็เหมือนกับฝ่าย conservative ชนะแต่อาจารย์มองว่าเฮ้ยมันอาจจะชนะจริงแต่จริงๆก็ต้องรอให้เขาทำงานหรือว่ามีความหวัง ในการที่เขาอาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรเล็กน้อยมากกว่าสวชุดเดิม
ครับผมเอาเอาเอาแบบคำตอบที่ง่ายที่สุดนะฮะชุดนี้อย่างน้อยก็ชอบธรรมมากกว่าชุดเดิม
อืม อืมอืมอืม
นะครับผม นะครับอย่างน้อยก็ชอบธรรมมากกว่าชุดเดิมเพราะชุดเดิมมันคือจับแต่ตั้งกันมาชุดนี้อย่างน้อยมันมีระบบในการเลือกหน่อยนึงเนี่ย
อืมอืม
นะครับผม นะ แต่
อืม
แต่เราจะเราจะบอกว่า ผมจะมองเหมือนผมโรแมนติกหรือเปล่าเนี่ยอย่างร้อยกว่าคนจะโหวตอิสระหรือเปล่าผมก็ว่าไม่มันมีการ ล็อบบี้กันอยู่แล้วนะครับเขามาได้ยังไงเขาใช้ทรัพยากรของใครเขาต้องโหวตให้ฝั่งนั้นแต่ประเด็นคือในทางการเมืองเนี่ย
อืม
ไม่ได้หมายความว่ากลุ่มคนนี้เป็นพลังอนุรักษ์นิยมนะฮะ
อืม
กลุ่มคนนี้ก็ประชาชนที่แข่งกันในกติกาเดียวกัน
อืม
มาเหมือนกันแล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นในวันโหวตเนี่ยถ้ากลุ่มนี้สามารถที่จะล็อกผลโหวตบางอย่างได้ ก็เป็นผลจากกติกาที่เราปล่อยให้มาถึงวันนี้
อืม
นะครับผมและนี่คือโดยหลักการเพื่อนนี่คือประชาธิปไตยนะครับ ถ้าคุณไม่ชอบกติกานี้แก้รัฐธรรมนูญ
อืม
และลงประชามติและคิดเยอะๆเวลาทำลงประชามติไม่ได้ผ่านๆไปก่อนแล้วค่อยมาแก้ทีหลังเนี่ยเราไม่เคยเห็นแบบนั้นนะครับไอ้แก้ทีหลังเนี่ยแก้ให้เข้าทางนักการเมืองทั้งนั้นก็คือแก้ระบบเลือกตั้งอย่างเดียว
อืม อืม
นะครับผมตรงภาพตรงนี้เนี่ยแหละมันไม่เลยไม่ได้หมายความว่าผมแบบโอ้โหโรแมนติกมากว่าคนที่เข้าไปนี่จะโหวตอิสระไม่ครับเขาก็
อืม
เขามาจากกลุ่มไหนเขาโหวตให้กลุ่มนั้นแหละแต่ในเชิงการทำงานเนี่ยกลุ่มนี้ก็จะยึดโยงกับกลุ่มการเมืองที่ผูกพันกับประชาชนในระดับหนึ่ง
อือฮึ
นะครับผมและถ้าภาพใหญ่คือการแก้รัฐธรรมนูญผมก็เห็นว่า
ครับ
กลุ่มนี้เนี่ย จะไม่ขวางขนาดนั้น นะครับ
อืม จะไม่ เอ่อ ถ้า ถ้า ถ้าเทียบกับพูดให้เห็นภาพ ก็คือตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาของ สองร้อยห้าสิบ สว ชุด ชุดที่แล้วนะครับ คือมีการเคลื่อนไหวภาคประชาชน
ตีตกหมดครับทุกร่างจากประชาชนไม่ผ่านหมด
ใช่
นะครับ
ใช่ ๆ ทีนี้ถ้า ถ้าเป็นชุดหน้าเนี่ย อาจารย์กำลังหมายความว่า มีความหวังมากกว่าเดิม ถ้าเกิดการกด
ถ้าร่างมาจากรัฐบาล หรือว่าร่างร่างทำประชามติเพื่อแก้แก้แบบอย่างขั้นแรกเลยที่ก่อนจะเถียงเนื้อหายังไงเนี่ยจะเอาสสรมาจากการเลือกตั้งหรือแต่งตั้งตรงนั้นเนี่ยแหละจะเห็นผลงานที่ชัดมากที่สุดว่ารัฐบาลทำงานร่วมกับสวยังไง
อืม อืม
นะครับผมเพราะโดยธรรมดาเนี่ยร่างของฉบับประชาชนเนี่ยเรารณรงค์ไปก็คงไม่ได้หวังว่าให้ร่างนั้นผ่านนะครับเพราะโดนตีตกอยู่แล้วแหละเพราะคนจะเอาร่างอื่นมาประกบอยู่แล้วแต่ประเด็นคือร่างของประชาชนที่เรารณรงค์เข้าไปเป้าหมายจริงๆคือให้บางประเด็น
อืมน่าสนใจน่าสน อืม อืม
ที่อยู่ในร่างนั้นเข้าไปเสียบในร่างของเอ่อผู้เสนอ ที่จะโหวตกันจริงๆด้วยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันมันมีโอกาสนะครับผมที่สวชุดนี้จะร่วมกันเอ่อทำงานในเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญได้ นะครับผมเนะมันจะไม่ถูกเบรกตั้งแต่แรกนะครับผมและในหลายประเด็นที่เราเห็นคนที่เข้าไปเนี่ยหลายคนอาจจะไปวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องเกี่ยวกับวุฒิการศึกษาบ้างเรื่องเกี่ยวกับบทบาทบ้าง
อืม
แต่ถ้ามองกลับกันเนี่ยผมมองว่า ในเชิง ที่เราเรียกว่าลองให้คนธรรมดา เข้าไปในสภาบ้าง นะครับลองให้เขาลองอภิปรายบ้างพูดผิดพูดถูกไม่เป็นไรครับ นะคนจบสูงๆบางคนพูดเลขยังพูดผิดเลยในสภานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาคนธรรมดาเข้าไปดูไม่เป็นไรครับให้ลองเขาลองทำดูถ้ามันมีปัญหาครั้งหน้าแก้รัฐธรรมนูญก็เอาสวมาจากการเลือกตั้งทางตรงแบบ สี่สิบ ไปเลย เราจะได้ เอ็น จี โอ ได้อดีตนักข่าวคนผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมาเป็นสวแบบสมัยปี สี่สิบ นะครับเนี่ยนี่คือหลักการง่ายๆว่าประชาธิปไตยมันต้องเรียนรู้และในระหว่างการเรียนรู้เนี่ยมันจะมีคำว่าการเปลี่ยนแปลงในเชิงสถาบันก็คือการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยแหละมันต้องปรับตัวกันไปเรื่อยๆนะครับผมทุกครั้งที่มีการปรับตัวในการแก้รัฐธรรมนูญหรือการปรับสถาบันเนี่ย
อืม
ประชาชนจะได้ประโยชน์มากขึ้นในที่นี้ก็คือการปรับโดยไม่มีรัฐประหารนะฮะการปรับโดยให้ประชาชนเป็นคนแก้รัฐธรรมนูญเองเนี่ยทุกครั้ง
อือฮึ
อำนาจมันจะอยู่ในมือประชาชนมากยิ่งขึ้นอย่าง สี่สิบ เราแก้ แล้วมันอยู่ในมือประชาชนมากยิ่งขึ้นเห็นไหมครับแต่ ห้าสิบ หกสิบ แน่นอนมันมาจากต้นทางมาจากรัฐประหารอำนาจมันเลยอยู่ไกลมือประชาชนหน่อย นะครับตรงนี้ก็เลยเห็นว่าถ้าเราคิดที่จะตั้งหลักกันที่แก้รัฐธรรมนูญและใช้สวตัวนี้เนี่ยกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่คอยเอ่อกลั่นกรองเนี่ยผมก็มองว่าการได้เสียงสวกลุ่มนี้และใช้การแก้รัฐธรรมนูญโดย
อืม
รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยนะครับมันก็คงจะทำให้รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นภาพคล้ายๆกับ สี่สิบ ก็คือเป็นฉบับของประชาชนได้
อืม
นะครับผมมันจะไม่ใช่ฉบับที่แบบ
ครับ
เธอแก้มาเขียนมาให้ฉันฉันไม่เอาฉันเปลี่ยนทีมแก้ใหม่แบบรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยมันคงไม่ใช่ภาพแบบนั้น นะครับผมอันนี้ก็คือความหวังแล้วกันเราเราอาจจะต้องอยู่ด้วยความหวังว่าสวกลุ่มนี้และกลุ่มการเมืองกลุ่มนี้จะเอาด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญนะครับแบบทั้งฉบับ
ครับ อืม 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 ครับ อาจารย์คำถามสุดท้ายละ <coughs> การเมืองไทยเรานี่มันมาถึงในการเมืองในระบบนะครับ มันเหมือนกับเรามาถึงการเมืองแบบสามก๊กนะอาจารย์ ก๊กน้ำเงิน ก๊กแดง แล้วก็ก๊กส้ม รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนกับก๊กน้ำเงินก็ก็มีอำนาจต่อรองเพิ่มมากขึ้นในสภาแล้ว นะอาจารย์ใช่ไหม แล้วทีนี้ความสัมพันธ์ของ เอ่อ ก๊กน้ำเงินกับก๊กแดงเนี่ยอาจารย์ ในอนาคตมันจะเป็นไปยังไงเนี่ย เหมือน เหมือนที่ผ่านมาเขาก็มีการปะทะกันแล้วนะ เรื่องนโยบายกัญชาเรื่องอะไร ที่มีการแบบเจาะไข่แดงกัน
ครับผมก็
อืม
ก๊กแดงกับก๊กน้ำเงินนะครับจริงๆก็คือนักการเมืองที่มีความ เติบโตมาจากที่เดียวกันมาก่อน
อืมอืม
นะครับผมและด้วยรากของความเป็นนักการเมืองอาชีพหรือเรียกว่านักเลือกตั้งเนี่ยเขาคุยกันง่ายกว่า
อืม
เมื่อไปเทียบกับก๊กสีส้ม
อืม
นะครับผมนะความเป็นนักเลือกตั้งอาชีพการทำงานในพื้นที่เนี่ย
อืม
นะครับผมแน่นอนผมเลยมองว่า สีน้ำเงินเนี่ยมีประสิทธิภาพมากกว่าด้วยซ้ำสีแดงหลายหลายครั้งเนี่ยเวลาระดมเรื่องคะแนนเสียงหรือเรื่องสวเนี่ยดูเหมือนจะขึ้นสนิม ไม่ได้เก่งรวดเร็วฉับไวเหมือนสมัยไทยรักไทย นะครับผมและผู้นำทางจิตวิญญาณก็ก็มาในจุดที่ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนพรรคแบบสมัยไทยรักไทยได้แล้ว นะครับผมอันนี้คือปัญหาของฝั่งสีแดงเนอะแต่สีแดงกับสีน้ำเงินเขาก็จะคุยกันง่ายเมื่อมาเทียบกับฝั่งสีส้มนะครับผมฝั่งสีส้มเนี่ยไม่ว่าจะพูดอะไรไปบอกว่าอยากจะไปจับมือกับเขานะครับสีน้ำเงินเขาเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทั้งสภานะครับเพื่อบอกชัดว่าเขาไม่คุยกับคุณ
อืม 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 อืม
เนี่ยตรงนี้มันก็ชัดเจนว่าสีส้มเนี่ยจะยังรักษาเขาเรียกว่าสิ่งที่เรียกว่าแฟนคลับ หรือมวลชนที่เลือกคุณมาเป็นอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งปีหกหกได้มากน้อยแค่ไหนในวันที่คุณถอยทุกสนามของการเลือกตั้งท้องถิ่น
อืม อืม
นะครับผมและคุณไปคาดหวังว่าในการเลือกตั้งปีเจ็ดสิบคุณจะชนะอีกรอบอะครับผมคิดว่า ประชาชนไม่ง่ายขนาดนั้น
อืม
นะครับผมผมผมเลยเห็นว่าถ้ากลุ่มสีส้มอยากจะถ้าเรารู้ว่าสีแดงกับสีน้ำเงินเขาทำงานด้วยกันได้เนี่ยสีส้มจะรักษาแฟนคลับจะรักษามวลชนยังไงมวลชนในที่นี้คือมวลชนที่มาลงคะแนนเสียงให้นะครับไม่ใช่มวลชนที่คอยรีทวิตใน Twitter นะฮะ แล้วมวลชนที่ลงคะแนนเสียงให้เนี่ยเขาต้องตื่นตัวตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นทำประชามติที่เราต้องทำสามรอบเนี่ย นะครับผมไม่ว่าจะเป็นสสรที่อาจจะต้องเลือกอีกเนี่ยกลุ่มสีส้มจะเข้าไปทำงานตรงไหน นะครับ ไม่งั้นแล้วถ้ากลัวแพ้อีกไม่ถอยเรื่องสสรอีกครับ ผมผมก็เลยกังวลว่าสีส้มเนี่ยแพ้ก็ไม่เป็นไรลงไปสู้เถอะให้อย่างน้อยที่สุดดูว่ามวลชนของเราอยู่ตรงไหนนะครับและเขาจะพร้อมจะสนับสนุนมากน้อยแค่ไหนภาพของการเมืองมันจะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าเอาในระบบแต่ผมผมขอถอยมาเป็นนอกระบบนิดนึง
อืม อืม เข้าระบบ อืม
มันอาจจะไม่ใช่แดงตีกับส้มนะ
อืม
ถ้าเราสังเกตดีๆแดงตัวนายกก็จะโดนวินิจฉัยว่าจะรอดไม่รอดเรื่องแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบาน
ครับ
ตัวผู้นำทางจิตวิญญาณ ก็โดนหนึ่งสองไปแล้วประกันตัวไปอันนี้ก็คือมีชนะติดหลังไปอีกสาม สามสี่ปีอีกยาวอ่ะนะครับผมในขณะพรรคสีส้มก็กำลังจะโดนยุบ
อืม
มันเลยเกิดคำถามอีกคำถามหนึ่งที่เสริมเข้ามาว่าสีแดงกับสีส้มเป็นคู่แข่งทางการเมืองจริงหรือเปล่า ถ้าเป็นคู่แข่งทางการเมืองจริงทำไมโดนเล่นงานทั้งคู่ ถ้าหรือว่าเราจะตอบคำถามใหม่ว่าหรือว่ามันมีมือที่มองไม่เห็น คอยเล่นงานสองพรรคนี้อยู่และไม่ใช่สีน้ำเงินด้วย นะครับผม
อืมอาจารย์จบแบบน่าคิดครับขอบคุณอาจารย์มากนะครับ
ครับผมด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ